สวัสดีครับวันนี้มาสเตอร์เซอร์วิสศูนย์บริการแอร์รถยนต์เดนโซจังหวัดนครสวรรค์ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการ flushing น้ำมันคอมเพรสเซอร์ในระบบแอร์รถยนต์นะครับ คันนี้เป็นรถเบนซ์นะครับตากลม ลูกค้าแจ้งมาว่าเย็นไม่ค่อยดีก็ตรวจสอบแล้วพบว่าตู้แอร์ตันนะครับก็เลยถือโอกาส maintenance ระบบความสะอาดภายในวงจรแอร์ซึ่ง สิ่งที่มันสกปรกนะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับรถยนต์เนี่ยเรารู้ว่าเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องทุก 10,000 กิโลเมตรพร้อมเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง1ลูก แต่ในระบบแอร์รถยนต์ครับมีท่านที่ใช้รถกี่ท่าน ทราบว่าในระบบแอร์รถยนต์มีน้ำมันคอมเพรสเซอร์ซึ่งมีอายุการใช้งานเช่นเดียวกับ ระบบ เครื่องยนต์ที่เราเรียกว่าน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับมีอายุยาวนานกว่า น้ำมันเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องยนต์เนี่ย 10,000 โลเราเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์ผมถามหน่อยครับมีใครรู้บ้างว่ากี่กิโลเมตรควรจะ ไล่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันคอมเพรสเซอร์ทั้งระบบ ผมว่าน้อยคนจะรู้นะครับตรงนี้ผมให้เป็น ข้อมูลเอาไว้นะครับให้ท่านเจ้าของรถที่อยากจะบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์ให้คอมเพรสเซอร์มีอายุยืนนาน น้ำมันคอมเพรสเซอร์ควรเปลี่ยนถ่ายเมื่อ กรอง ที่เราเรียกว่า dryer เนี่ยมันหมดสภาพ คำถามคือกี่กิโลเมตรครับ dryer ในระบบแอร์รถยนต์จะหมดสภาพ ตามหลักการนะครับรถญี่ปุ่นของ ยี่ห้อโตโยต้าที่เราได้รับการ training มาเนี่ย อายุ dryer อยู่ที่ 30,000 กิโลเมตร นะครับเพราะฉะนั้น dryer ทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกในระบบน้ำมันคอมเพรสเซอร์และความชื้นในระบบแอร์ ทีนี้คำถามคือ แอร์ยังเย็นต้องเปลี่ยนไหม จำเป็นครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนความชื้นในระบบและสิ่งสกปรกเนี่ยนะครับมันเป็นตัวปัญหาครับเกิดการอุดตันในแผงคอนเดนเซอร์นี่ครับ นี่คือแผงคอนเดนเซอร์ ซึ่งแผงนี้นะครับ มันเอาไว้ระบายความร้อน ในสารทำความเย็นที่เราเรียกว่าน้ำยาแอร์ มันจะมีการเปลี่ยนสถานะของเหลวก๊าซนะครับในวงจรแอร์รถยนต์แล้วมันจะมาเอาความร้อนเนี่ยมาทิ้งที่แผงคอนเดนเซอร์ตัวนี้ ให้ลมที่ได้จาก การปะทะหน้ารถหรือพัดลมไฟฟ้าทำงานเป่าระบายความร้อนตรงนี้ ดึงความร้อนออกจากแผงคอนเดนเซอร์ เพื่อให้กลับไปสร้างความเย็นในห้องโดยสารได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยน้ำมันคอมเพรสเซอร์ ใครไม่เปลี่ยนแอร์ชั้นยังเย็นอยู่ใช้ไปยาวๆครับแสนโล200,000 โลดีจังเลย นะครับสุดท้าย ทีเดียวครับ คอมเพรสเซอร์ล็อก ทีนี้เปลี่ยนทุกชิ้นในระบบ ตอนนั้นมาโอดครวญไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้อย่างเดียวเราไม่ maintenance ไม่บำรุงรักษากันเลย เพราะนั้นผมแนะนำนะครับ flushing น้ำมันคอมตัวนี้ครับ เป็นเครื่องมือ flushing น้ำมันคอมนะครับ การ service ของเราเนี่ย เรามีค่าบริการอยู่ที่ 1,800 บาท ไม่รวมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ ซึ่งจะใช้กี่ซีซีขึ้นอยู่กับขนาดคอมเพรสเซอร์วงจรแอร์รถยนต์นะครับ ผมจะมาให้ดูสภาพน้ำมันเก่าและน้ำมันใหม่ กระปุกล่างครับ ที่เราเห็นสีดำๆเหลืองๆ นั่นคือน้ำมันคอมเพรสเซอร์เก่า ทั้งระบบเราจะ flushing ออกมานะครับ และทำการใส่น้ำมันคอมเพรสเซอร์ใสๆแบบนี้พร้อมสาร UV เข้าไปนะครับ สาร UV สีเขียวเนี่ยทำให้เรารู้ว่าในวงจรแอร์เนี่ยมีจุดรั่วซึมตรงไหน เป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับช่างแอร์ เพราะนั้นนะครับวันนี้คลิปอาจจะยาวหน่อย แต่ผมบอกได้เลยว่า 30,000 กิโลเมตรครับ มาเปลี่ยน dryer นะครับ 1 ชิ้น ตัวกรองน้ำมันคอมเพรสเซอร์ และทำการ flushing น้ำมันคอมทั้งระบบ เท่านี้ครับ ระบบภายในวงจรแอร์รถยนต์จะใสสะอาดนะครับ น้ำยาแอร์นะฮะเราเติมให้ใหม่ด้วยนะครับ ในค่าใช้จ่ายนั้น เราจะได้ 1 น้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่ทั้งระบบของแท้ตรงรุ่นนะครับ ถ้าเป็นคอมเบนซ์เดนโซหรือโตโยต้าเนี่ยคอมเดนโซเนี่ยเราใช้ oil 8นะครับ ถ้าเป็นรถไฮบริดก็เป็น oil 11 ของเดนโซแล้วก็ได้น้ำยาแอร์ใหม่ทั้งวงจร เพราะฉะนั้น การบำรุงรักษาภายในวงจรแบบนี้ช่วยยืดอายุการทำงานของคอมเพรสเซอร์ครับ คอมหลักหมื่นหรือหลายหมื่นในเบนซ์จะมีอายุยาวนาน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปต่อไปให้ดูอีก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ